เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
ในช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจมีปัญหาน้ำมันแพงเนี่ยบางทีอาหารทะเลสดๆคุณผู้ชมครับเราจะหารับประทานให้ได้ดั่งใจมันก็ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้หลายคนก็เลยนิยมซื้ออาหารทะเลแห้งๆเก็บไว้อย่างเช่นปลาหมึกแห้งนะคุณผู้ชมอุ้ยมีหลายขนาดตัวหนาตัวแบนตัวบางตัวใหญ่ตัวเล็กจะเต็มตัวหรือจะฉีกฝอยอุ้ยมีทั้งนั้นจะเอาแต่หนวดหรือจะเอาแต่ลำตัวอุ้ยเขาก็มีเสนอให้ทั้งนั้นล่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะเอาเจ้าปลาหมึกแห้งมาทำอะไรดีเนาะให้มันอร่อยอร่อยดีไหมครับสำหรับเมนูแรกนะคุณผู้ชมที่จะให้คุณผู้ชมนำเจ้าปลาหมึกแห้งเนี่ยมาตัดฝอยๆๆๆเสร็จแล้วก็ทอดกรอบซะก่อนเราจะมาทำข้าวผัดปลาหมึกแห้งนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากอีกทั้งเดี๋ยวนี้ความนิยมในการรับประทานข้าวผัดก็มีเยอะขึ้นนะคุณผู้ชมเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวหลายๆอย่างบางทีหุงข้าวไว้ก็ทานข้าวไม่หมดก็เอาข้าวเก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็นนะคุณผู้ชม <coughs> วันนี้เราก็เลยจะทำข้าวผัดกันเรื่องผัดคุณผู้ชมต้องเลือกน้ำมันให้ถูกต้องเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคุณผู้ชม ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดหนึ่งพอกระทะเริ่มร้อนเราก็จะต่อยไข่ไก่ใส่ลงไป1ฟอง ข้าวผัด1จาน2จานไข่ฟองหนึ่งโอเคนะ พอใส่ข้าวผัดลงไปเสร็จเอาประทานโทษพอใส่ไข่ลงไปเสร็จก็ตามด้วยกระเทียมสับ เคาะซะหน่อยเรียกความอร่อย เอาทัพพียียี ให้กระจัดกระจาย เอาล่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ย ไข่ใช้ได้เห็นไหมเต้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยแสดงว่าสุกใส่ข้าวลงไปอันนี้เป็นข้าวที่เหลือเก็บไว้ในตู้เย็น เม็ดร่วนซุย ผัดซะเห็นไหมเนี่ยแค่ข้าวผัดไข่ยังน่ากินเลยอู้ยังไม่ทันจะใส่อะไรเลยนะเห็นไหม พอผัดข้าวเริ่มจะกระโดดไปกระโดดมาแสดงว่าข้าวสุกนะใส่พริกไทยให้หอมๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ คะน้าใช้ลำต้นกับก้านละกันใบไม่ใช้นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็หอมใหญ่ ทั้งหมดผัดไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม ผัดไปจนกระทั่งคะน้าเนี่ยสุกคะน้าแบบนี้ไม่ต้องไปลวกนะคุณผู้ชม ลวกแล้วมันจะสุกเกิน ปรุงรส ไม่ต้องทำอะไรมากซอสปรุงรสขวดเดียวคุณผู้ชมอยู่หมับ หอมจะแย่อยู่ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็ผัด น่ะเห็นไหม สีสันแจ่มจรัสเป็นข้าวผัดอุดมไปด้วยรสชาติ น้ำตาลทรายตอนนี้ใส่ได้แล้ว ใส่น้ำตาลทรายทีหลังเพราะว่าข้าวผัดไฟแรงๆใส่น้ำตาลทรายไปก่อนผัดไปมันจะไหม้นะคุณผู้ชมข้าวผัดคุณจะขมๆมาเราเลยเลือกใส่ทีหลังสุด นะ น่ารับประทานนะคุณผู้ชม ปลาหมึกแห้งหั่นฝอยๆทอดแล้วใส่ลงไปนิดเดียวแค่นี้แหละพอมีกลิ่นอย่าว่าขี้เหนียวเลยแต่ใส่หลังสุด ปลาหมึก ตักไปคำนึงเจอมาเส้นหนึ่งก็บุญแล้วล่ะคุณผู้ชม ใส่มากก็เค็ม เม็ดมะม่วงหิมพานต์เพิ่มมูลค่า ใส่ไปหน่อยนึงหอม ต้นหอมซอย อย่าโรยหน้าโรยหน้าแล้วลูกเต้าไม่กิน ผัดลงไปอย่างเงี้ย ปิดไฟ เตรียมจาน ดูหน้าตาซะก่อน เห็นปลาหมึกประปราย อ้าว ปลาหมึกแห้งปลาหมึกเค็มใครก็กินกันเยอะล่ะ กินน้อยๆอย่างนี้แหละ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com